มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล
ไปเด้อพี่น้องให้แล้ว
้ว หาอยู่หากินอีกแล้วเด้อป้าลุงฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่ย่าชวนมาหาควายหอย หาควายหอยหากบหาเขียดนี่แหละได้ยังก็เอาป้าลุงเอ้ย รับแรกกับควายหอยก่อน
พอได้กิน
ก็ได้จักหน่วยจักหมากละ
ไปสิบแล้วบ่จ้ะ
อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ย กับแม่ย่ามากันสองคน
หา
เธอได้เธอมาน
หาหาอยู่หากินตัว
นี่เฮา เฮาเห็นสองหน่วยคือว่านั่นนี่แหละนี่ นี่แคมแคมน้ำไม่ได้จ้ะนี่บักหอย
เบิก
นี่หน่วยหนึงจ้า เฮาหาก็ได้วัง หาหน่วยหกหน่วยนี่แหละของเฮา
ก็เขาเอาไปน้ำบ่ได้หรอ
เขียดหมูแล้วก็เต้นลงหน่วยใหญ่ได้ในแคมน้ำต้มมันแซ่บหอย
อืม
เขากับนี่
เอากลับ
ต้มมาเต็มหน่วยเต็มหน่วย มาก็มานำเบิดโดสบายดี เฮ็ดสบายดีดูโด
เราอยู่ที่ไหน
ปุ๋ยกับมา เขียดหมูกับพ่อเขียดหมูแล้วมันเต้นออก นี่จ้ะหน่วยนี่ พอได้เก็บอยู่นี่ปลาลุงเอ้ยสองสามหน่วย ไว้ไว้แถวแคมน้ำไม่ได้ เดี๋ยวห้อยวางซิปพูนมากับมานอนเดี๋ยวซื้อเพิ่นนี่นะขี้ข้านก็มูเลย เวลาผู้เจ้าไปป้าแล้วก็ฮ้อนหาผู้เจ้าเลยอู้โกกแล้วเพิ่นน่ะ คันว่าไปหาหน่อไม้น้ำก็นอนเห็น โอ้ย แต่แม่นเนาะ <laughs> เพ่เขาไม่ยาแล้วควายได้ ใส่กระตาเราได้ไหม เฮาถือของเราถือกระตา
ตาย มันก็บ่เต็ม
แก๊ดแก๊ดเดี๋ยวแม่นบ่ บ่แม่นบ่
เน่า นี่ นี่นี่โอ้สอง
เออเหมือนสองหน่วยหูบ่
อืม
นี่
นี่ดินี่
อันนี้สองหน่วย สองหมาก
สามหน่วย
สามหน่วยหู
โอ้เน่าแล้วมัน
บัดมันเพาะ
บัดพ่อพ่อ
อืม
คอยคุย มาเจอ
นกตำเขาปุ๊ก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 
อืม งานนี่นุ
นกกระโดก
มันยาวกใหม่
โอ้ปุ๋ยงูงูงูยังนี่
ฮะ
งูยัง
หูบ่ โอ้
งูเนาะ อย่ามันอยู่คนละบอล งูหน่อยนะ แต่ไปได้อีกแล้วบ่
งูมันก็ใหม่เลย อืม
นี่นะมานได้ปะลุงเลย ปัดมานกับมาน ปัดได้ก็ได้
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
ฮันน่ะแก๊กแก๊กแต่ว่ามักห้อยโลดหั่น
อืม
มันก็ขี้หิน
นี่ปล่อยนี่นี่เป็นได้คน
เราคุย เราคุยเป็น เจ้านี่ซับซับไปเลย เห็นบ่เขานั่งคุยนะโอ้ยสัตว์ซ่า เขาเห็น
เอาเห็ดบ่ ข้าวเบิดแล้วบ่แทน
จ้อย ต้องไปเอาดอกกัน
อือ
มีแต่ซุ่มเฮาแล้ว ชัว
ไปไปบ่
อืม
ถ้าว่าแล้วที่จะห้องแล้วเถอะ
ไปไกลได้พี่น้องว่าสิขามหวย
ไปทางพุทธ
ไปทางกุด
ไปหาหลอกมันทางพุทธจะว่าใคร หอยใหญ่นั่นน่ะเนาะ
มาต้มจำแจ่วกิน
ยามบ่ไปกินกินไป
อืม ปูปลาก็กินได้กินอยู่ดอกเกลือกาไก่ก็ ยังบ่มีแต่แผลก็มากินเห็ดกิน บ่เทื่อน่ะเขียดเขาเบ้านั่นโตดลงน้ำน้องเท่าได้โตแล้วค่ะ ไว้อุ้ยหน่วยใหญ่แค่สองหน่วยผู้แม่
เห็นบ่ เน่าเลยนะบัว
เอาบ่น่ะ
เน่า
อืมหน่วยใหญ่เด้อเพิ่นได้ คันมาได้ก็มาหน่วยใหญ่
พวกเขามันบกกันนะเนาะกบเขาเบ้าเลยเนาะ
อืม
ให้ประทานนี่
อืมโอ้มันมันบกแฮงสิไปก็แม่ย่านะ มือเว้นมือพุ่นแหละ คันสาก ไปหาควายมาไว้เนาะ
เคยไว้กิน
บอนที่เคย
ยามบ่มีกินกิน
ขนาดนั้นน่ะบ้านน้าปังก็ยังมา ก็ซื้อเขาซื้อน้ำมากินเลย
แล้วก็หา
อุ้ยหูยังได้หูใหญ่ๆหน่อย มีกบป่ะ
ผ่านพุทธ ไป
ไป
ไปขอบคุณ
เดินทางต่อจ้าพี่น้องได้แล้ว
เดินทางต่ออีกไป ได้แล้วน้อยหนึ่ง
<coughs> เอาแม่ไม่แย่เจ้าไม่แย่เจ้าเอาไหม
อิ่มแล้วผู้หนึ่งเนาะ ฮะ
ไม่แย่
เออสิแม่ดูสิ
ทั้งพื้นทั้งหนึ่งนะไม่แท้แต่ควายได้อยู่พี่จังนะ
เบิ้งทุกคนขางนั้นลงดู ไม่ยากนักลงคลิปอยู่ป่านนี้
อุ้ยน้ำหวยหน่อยแต่เก้านั่นแหงบกแล เงี้ยงเขียดนี่แซวแซวแล้วมันหน่อยลังลงมา บ้านปีนี้ตียังเต็มหัวอยู่ปะลุงเอ้ยหวยนิดหน่อยนี่หวยหินลาด แล้วในห้องหวยโม่งใหญ่สันได้
ก็บ่มีเนาะเนาะ เลิกเสียงตัวของ คนหาชอบเลย ก็บ่มีเนาะ
นี่แต่บอลเขากลเขาคุด
ไม่ใช่ที่นี่กับนี่
อยู่น้อง ไปความหวยน้องกันปะลุงเอ้ย ป้าป้าลุงเอ้ยน้ำพายประทานปีนี้ แล้วสิมีเวลามาควายหอยเลยแล้วสิได้ควายหอยขนาดนี้
จ้ะสวย
จ้างก็บ่ได้ควายแม่ยาบ่ โอ้ หมอหอยน่ะมีอยู่ได้นี่ สองหน่วย ตกลงนี่ก็งมเอาหอยเด้อ
ว้าย เยืองอันเยือง เบิ่งเด้อไว้ดีๆเด้อเตรียมมาให้ตกเด้อ
อืมปลาลุงเลยหอย
จะไป กินวิญญาณจะปานนี่ กินอย่างสั่งเลย ไป อยู่ห้องยังดีอีกว่าเห็นสว่างดอก
บ่เห็นบ่
เนี่ยเนื้อ
ใช่เลย
มึงอย่าขุบกูเด้อมาเด้อ
นี่เห็นหน่วยหนึ่ง
นี่เถอะ
เลิกสิลงไป
ให้กูทุกข์ค่ะ มาคือกูไป
ไป นั่นน่ะมันยังเลิก
ไป
ทางข้างนี้บ่เลิกปานใดแล้วค่ะ
เด้อ มาเลิกเขาได้ทั้งที่ทั้งก้นนี่สิเนาะ
ทางนี้มันเลิกเติบ นี่แต่เก่ามาเอาเด้อหรือพินแท่นี้เด้อแม่ย่านะ
ไม่จำบ่อนเนาะแค่คนกับครัวอยู่หอกมาลำ โอ้หน้ามันคือคนมาขาดเราเก็บทองเนาะ
อืม
มันคลองมันจะเป็นอะไรล่ะคลองเลยเตะ
ควายเขียดได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
หามันเสียก้อนจะไฟอีก
หามันเขียดอีกก่อน ได้อยู่หาควายกะบ่แม่ย่าแล้วก็ได้ได้
ได้อยู่
เขียดทราย
สุดท้ายต้องขมุขเมาอยู่
เขียดทรายเขียดน้อย นี่นะเขียดน้อยนะ
ได้เลยกูบ่เห็น ได้เลย
นี่นี่
อืม ตาบ่เห็นเฮ้ย
ไปเนาะ
บ่เห็นก็เห็น
ตัวก็เห็น
สุดท้ายที่ขมุขเมา
นี่นี่เขียดน้อยตัวใหญ่เอาไหม
นี่ พอแกงนี่งูขมุอยู่
ด้วย
คนทะละห้ำมาเด้ ปัญญาคนห้ำใครคือคนนี้ นี่
เขียดยัง
น้อย
เขียดน้อยนะมีเขียดน้อย คอยหนึ่งเขียดน้อยเต้นออกเซลๆอุ้ยเอาไหมเอาไหม นี่
ไม่ใช่
อันนี้เขียดทรายปะลุงเอ้ยนี่เขียดทราย
อืม ไม่ใช่ตัวนี้
ขึ้นไปให้หน้าแล้วเป็นเขียดอัน
มาเลย
ยังก็
น้อยไปเขียดแตก
เขียดจีน่า
ห้องเขียด
โอ้ยไปแล้วโอ้ยบ่ทันมันสับเอาไหม เขียดจีน่า ลงหวยเป็นเขียดทราย
มันปนน้ำใช่
พี่น้องว่าอันเดียวกันบ่อันเดียวกันหั่นแหละจ้ะ
ห้องห้องไร้ชื่อ
แต่ว่ายามหน้าบ่ค่อยคนบ่ค่อยกินได้บ่ได้กินนะ มันแข็งมันบ่แซ่บ คือยามฝนนี่ทางเฮาอะ
ทางนี้ แต่ละขวดไปทางนี้
ค่อยจะอยู่เทิง อิหยัง
เขียด
เขียดทราย
น้อยนี่
เขียดน้อย
นี่ ใช่เขียดน้อยตุ้ยเนาะ
อืม
ทำมาค่ายขี่อย่างแกงแซ่บเนาะ ขี่มันออกมาซะก่อน
จะนอนมันแห้งเงียบลงเงียบ
เอาไหม
เงียบลงนี่ บ่ได้เคลียร์บ่ได้หาเอาแล้วแม่ปุ๋ย
เอา เอาดังนี้อ่ะ เอาดังนี้มาขวดเอาแต่ผิดปากคาเอาแต่ละปี ขวดลงไปได้หันกบ
อืม
เขาไปในสวิงออกก็บ่ได้
กบร้ายอยู่หัวเนาะ
อืม มันบอกพี่เลย
เด้น่ะมันเต้น
ฮะ
นี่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  เขาจนพร
เขาคุยเนาะ
เขาว่าควายผูอยู่ผูแห้งสิร้ายค่ะวะ
นี่เป็นผู้ที่สั้นกี่ดีอยู่
จำหนึ่งมันกับบ่เต้นน่ะกับบ่เห็นได้พอลุงเอ้ย
จะได้เต้นเห็นมัน
ถ้ามันเต้นน่ะจังเห็น
เป็นคุยเนาะ เขาก็คุยเขาก็คุยเปลี่ยนกันอยู่
อืมเขาค่อยลงมานี่พี่มาซับบอลสิคะ
เห็นยัง
เพิ่นกินยังแล้ว
เขาคนมันบ่นะเขาคนมัน มันอยู่คอมันนะ
ป๊าดโถ
มันง่ายเนยบ่
หมากอิหยังวะอันนี้คือคน
ฮะ
หมากอิหยัง
อันนี้ พวกกี่พวกกี่ช่าง ที่เป็นอันนี้เอ้า เขาว่ามาเขาจีเขาบ่แม่นเนาะ ให้เนยต้องคนมัน
แต่ใครละเขาจะคล้องตาโอ้นี่น่ะเขียดทรายแม่ควายเบิ่งหันละเด้นั่น
อืม เขาคนจะกินเนาะเขากินไม่ได้ คอมันได้คือ
เบิ่งเขาจะกระตาม
โอ้ไม่เลย
ฮะ
ไปแล้ว
ไปเขียนหน่อยนะไปแล้ว
อืมไปแล้วมันหลุมที พวกเข็นหมูไปแล้ว
เอาแม่สู้เอาแม่เอาแม่เอาแม่ปุ้ยโอ้ยบักโดบักปีโป้นะ นางเซยอยู่เด้นั่นเขียนหน่อยนะ
คนสนใจอยู่ เออ หาคำไปแล้วนะ
ข้าคำข้าคำเอาแม่เอาแม่อย่าพ่ออย่าพ่ออย่าพ่อเอาแม่
เอาแม่ คอมันกินไปอิ่มจะได้คน
อื
ดูดิโอ้ยหมูแดงหลายเท่านี้
อ เบิ่งเข้ามาขุดนั่นมันปลาลูกเอ้ยเบิ่งได้ผู้หัวใหญ่ๆนะผู้
โอ้ยไปเลยนะมาแม่ ตัดอะไรเขียนหน่อยนะ
ได้บักกินอย่างหลายเลยเนาะ
มันจะกินอยู่ว่าตัวเดียวเนี่ยกินบ่เบิดกว่า
อืมไม่อยากเก็บเอาเก็บเอาท่าน เขียนมันมีอยู่ดอกมันขึ้นมาส่วนขี้ดินทรายอยู่
ผมจะกินข้าวอยู่
เก็บไปเทละโตสองโต เข้าสู่หาขังนี่เด่นบอล ไว้ไป
ข้าวตัวนี้ ทำดอกที่ใต้ดอก
อันนี้ก็มี มาตอนนั้นนะมันบ่ได้เข้าบ่ได้ควายเด้มันอยู่เลยดินบ่มันบ่ผุเนาะ
อืม
มันเป็นตาหาบาดนี่ดินมันผุมันก็มาส้น มันเต้นลงน้ำมาแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ เขียดทรายบ่น่ะ
อืมเขียดน้อย
อืม
โอ้กระตาเขาที่จะหมดเข้าไปนี่เขียดน้อย
เออตั้งไว้บนนี้ซะ
หมุดมาแล้วใส่เนาะหลายแค่
ตกมากระจอก
ไปช่องดูคุ้มมัน เอาคุ้มหลุดเถอะบ่เนาะ
อืมเขาก็เห็นเครือมันลงมานี่เนาะเขาก็เจาะเอาติ
อืม ดินทราย
คนมา
มีตัวใหญ่เขียดอะไร มันจะมีเขียดทราย เขียดน้อย ไปไม่ได้เอาเสียมตรวจออกมา
<laughs> ไก่อยู่บ่เต็ม
อืม
มาเบิ่งกัน
ตัวเป็นน้องอีค่ะ
เด้บ่แม่นบ่ เห็นแต่บอลเขาควายนั่นลงหลุมบ่
ต้นไหน
หอดครัวใหม่แล้ว ไปพี่น้องไถครัว
ใช่
ไถครัวใหม่ไปน้ำกัน อุ้ยมีปลาผู้นะมีปลาคอผู้นะ ปลาคอผู้อ่ะ
ตะขอ ตายบ่เป็น
เป็นนี่แหละอู้ พี่น้องเอ้ยขอบใจต้นไม้ต้นนี้เฮ็ดให้ข่อยได้หอยมื้อนี้ เพราะว่าเฮาเก็บไปแล้วประมาณซาวกว่าหน่วยนี่แหละจ้ะ นี่มันอยู่ทางในในนี่ ปะลุงเอ้ย นี่แม่นเบิดบักหอยนะ เอ้าเฮาอะ ไปหาอยู่ไสก็บ่ได้ เดี๋ยวบัดอันบัดแล้วซะก่อนเด้อพี่น้อง สิให้เบิ่งในของนี่ตอนนี้ก็งัดเอาบักหอยซะก่อน ห้องยามาอยู่ ยาคอยให้เบิ่งอ๋อถดตกลงมาเลย โอ้บักหอยนะ พี่อ๋อบ่ได้ขี้ดินนี่ปะลุงเอ้ยจักน้อยจ้ะวะ <laughs> ยังว่าขอบใจเด้อต้นไม้ต้นนี้ ที่ให้ได้บักหอยน้อยๆน้อยใหญ่ก็เอาจ้ะน้อยๆก็เอามาปล่อย น้องเฮาตัวใดกินบ่ได้อืม หยาเรามาเห็นเราคือสิม่วน <laughs> หอกเรามาอยู่เออเออกูสิหาอยู่พี่เราอะเออก็ยาจะดอกซะอย่าบ่มานำนี่แหละเฮาอาหาเอาเท่านี้ล่ะปะลุงเอ้ย ยับมายับมาเพราะว่ามาพ่ออยู่ในโกนไอ้นี่บ่บักหอยว่ะ เห็นแล้วก็ม่วนบ่อยากเมื่อพอแล้วมันมันดีใจได้บันได หน่วยใหญ่ๆ ได้อีกแล้วนี่ปะลุงเอ้ย นี่ก็สี่หาหน่วยแล้วเนาะตื่มใส่กัน แถวแถวนี้สิบ่มีบ่ นี่ เก็บออกเก็บออกมาวะ อืม สิไปหน่วยบางเทื่อนเฮาบ่เห็นมันแต่ยังยังอยู่ทางนี้นะ เดี๋ยวสิเบิ่งก่อน เด้ผู้ตกลงมาแล้วผู้ผู้บักหอยนะกับกาดไปทางในผู้ปะลุงเอ้ย อืมนี่ หอย จ้านี่ มาเด้อมวนก็เด้อทางนี้ พี่ทางนี้ก็ยังมีเดี๋ยวสิง่ายออกมาให้เบิ่ง ยา เห็นบ่ ของเรามานำเลย เราบ่มา เราเราก็ได้อยู่เราว่าทางนั้น หาข้างห้างเราบ่ จะเลยเก็บเดี๋ยว หน่อยหน่อยหน่วยใหญ่ผสมกันหาแล้วมันก็ได้ ทั้งหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ อืม อืมหอยนะ โอ้ ตกลงมาแล้ว นี่
ไป
บทสรุปของมือนี่ป่าลุง
ย่อมมาแล้ว
สองคนหากับแม่ย่า
เบิ่งมาแย่
อันนี้ได้ บอนเดียวแน่นี่นะ บอนอื่นก็บ่ได้แล้วได้มอนหมากสองหมาก
มันบ่มี
พอได้อ้อพอได้ออม
สวย
ไปเขียดใส่น้ำไม้ก็ว่ากันไป
โอ้ท่านกินน้ำจะเถื่อลืมเลย
โอ้ลืมพอกินน้ำ
จะโลก
อันนี้เขาแม่ย่าด้วยจ้ะเราใส่ใบไม้อย่างเขียดเต้นออก
เขียด เขียดเธอกบเธอเขียดเธอ
เขาแม่ย่าก็ได้หลายเติบอยู่นี่
กบบ่ได้พอโตดอกกบ
เขาก็ ซ้ำๆกันอะไรกับของเรา
เรานี่ไปได้ที่เมนูเนาะ หัวดิ
ไม่ได้ในนี้แหละ
ได้ในเหงาใหม่สิ ไปย่าง
ไปเมื่อก็เด้อพี่น้องพอกันใหม่
เนี่ยมันบ่มี